สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปฏิบัติการหากองหน้าคนใหม่ของลิเวอร์พูลคราวนี้ มันทั้งสนุกซับซ้อน แฟนตาซีด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยหงเริ่มเจรจากับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตขอซื้ออูโกเอคิติเก้ นะหลังจากนิวคาสเซิลยืนยันเป็นครั้งที่ 500 นะครับว่าอเล็กซานเดอร์อิซักไม่ได้มีไว้ขายนะ ให้ค่าตัวเท่าไหร่เราก็ไม่ปล่อยนะครับ ของรักของหวงลิเวอร์พูลก็โอเค อยู่ไม่ขายอิซักงั้นเราไปซื้อเอคิติเก้นะเว้ย ตรงนี้ต้องย้ำนะครับท่านผู้ชมครับว่าลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลเนี่ยนะเขาสนใจอูโกเอคิติเก้ทั้งคู่ สาลิกาเคยยื่นซื้อไป 65 ล้านปอนด์แต่ไม่ได้นะครับนะแฟรงก์เฟิร์ตไม่ขายนะครับ คราวนี้เป็นคิวของลิเวอร์พูลบ้าง นะคาดกันว่าถ้าลิเวอร์พูลเอาจริงเนี่ย มีสิทธิ์ได้สูง เพราะว่าปีนี้ลิเวอร์พูลตังค์เยอะนะครับนะแล้วหงเนี่ยมีอำนาจซื้อมากกว่านะ ตามข่าวยังบอกอีกว่า อูโกเอคิติเก้เนี่ยอยากมาลิเวอร์พูลมากกว่า อันนี้คือตามข่าวนะครับ แต่คำถามก็คือลิเวอร์พูลอยากได้จริง หรือว่าใช้เอคิติเก้เป็นตัวหลอก ที่สงสัยก็เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพวกทีมใหญ่ เวลาจะซื้อใครเนี่ยนะเขาไม่เปิดออปชันออกมา 2 คนนะครับ คนนี้เป้าหมายที่ 1 อีกคนเป็นออปชั่น 2 เป็นเป้าหมายที่ 2 ถ้าไม่ได้เป้าหมาย 1 มาเอาตัว 2 อะไรเงี้ยนะ เขาไม่เปิดเผย จริงๆแล้วมันมีนะครับท่านผู้ชมครับ แต่เขารู้กันวงในไง รู้กันในทีมงานนะครับนะไม่ใช่ให้สื่อออกมาแฉ ยิ่งดีลนี้เนี่ยนะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอเล็กซานเดอร์อิซัก คือเบอร์หนึ่งสำหรับลิเวอร์พูลนะแต่ในเมื่อมันเจรจายาก หงอาจจะใช้แผนลับลวงพราง <laughs> เฮ้ยไม่แน่ <laughs> อาจจะมีลับลวงพรางนะครับท่านผู้ชมครับก็คือ ติดต่อทาบทามเอคิติเก้ไปก่อนนะแล้วก็รอดูท่าทีของนิวคาสเซิล รอดูท่าทีของอิซักด้วยนะครับนะถ้าทางโน้นยังเฉยไม่มีอะไรลิเวอร์พูลก็ซื้อเอคิติเก้ไปก็ได้นะแต่นั่นหมายความว่านิวคาสเซิล อดได้เงิน 120 ล้านปอนด์นะ อดได้กองหน้ามาเสริมทีมด้วย อิซักเองก็อาจจะต้องอยู่นิวคาสเซิลไปอีกหลายปีนะแต่จะแฮปปี้แค่ไหนก็ไม่รู้นะครับ เพราะมีข่าวออกมาว่าเขาเริ่มไม่พอใจที่ยังไม่ได้สัญญาใหม่ ผู้บริหารเก่าเนี่ยเคยสัญญาว่าจะขึ้นค่าเหนื่อยให้มากกว่าตอนนี้ที่ได้อาทิตย์หนึ่งประมาณ120,000หรือว่า 130,000 ปอนด์นะครับนะ แต่พอทีมเปลี่ยนผู้บริหารเนี่ย สัญญาใหม่โดนดองนะยังไม่มีความคืบหน้านะครับ นิวคาสเซิลตอนนี้เหลืออิซักเป็นหน้าเป้าอยู่คนเดียว คาลัมวิลสันหมดสัญญานะครับไม่อยู่กับทีมแล้วนะครับสาลิกาดงเนี่ยต้องการศูนย์หน้าอย่างน้อย 2 คน แต่ในเมื่อตัวหลักคืออเล็กซานเดอร์อิซักนะอีกตัวที่จะซื้อมาเพิ่มเนี่ยมันหายาก เพราะว่าใครเขาอยากจะมานั่งสำรองถูกไหม เพราะฉะนั้นอีซักเหมือนเป็นทั้งทางสว่างและก็ทางตัน ของนิวคาสเซิลนะครับ ลิเวอร์พูลเสนอทางปลดล็อกให้ อยู่ยอมขายอีซักนะเอาตังไป120ล้านปอนด์เอาไปหมุนซื้อกองหน้าเก่งๆได้ทั้ง2คนนะลิเวอร์พูลปล่อยมือจากเอคิติเก้ให้ก็ได้นะครับนิวคาสเซิลเอาเอคิติเก้ไป อีกคนนึงก็ไปหากองหน้าดีๆในยุโรปมาเพิ่มซึ่งน่าจะหาไม่ยากนะครับนะเพราะว่าให้มาแย่งตำแหน่งกับเอคิติเก้เนี่ย มันง่ายกว่าแย่งตำแหน่งกับอีซัก ถูกไหม ลิเวอร์พูลอาจจะวางหมากไว้แบบนี้หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ เราชุมลองคิดดูว่ามันมีสิทธิ์เป็นไปได้ไหม <laughs> รับลวงพราง <laughs> โอเคหงเนี่ยในความเป็นจริงก็คือซื้อกองหน้าใหม่แค่คนเดียวอาจจะไม่พอด้วยนะครับโดยชมครับ ลิเวอร์พูลเสียดิโอโกโชตาดาวินนูนเยสกับลุยส์ดิอาสก็มีสิทธิ์ย้ายนะ น้องนุ่นล่าสุดนี่อดไปนาโปลีแล้วนะครับทางโน้นสู้ราคาไม่ไหวนูนเยสอาจจะต้องเปลี่ยนแผนโกซาอุแทน นะเอาฮิลาลให้ความสนใจอยู่ ส่วนดิอาสถ้าย้ายนะครับลิเวอร์พูลก็ต้องหากองหน้าฝั่งซ้ายมาเพิ่ม เล็งไว้หลายคนเลยนะครับ ที่สนุกก็คือหนึ่งใน list เนี่ย มีชื่อมาคัสแรชฟอร์ดอยู่ด้วย <laughs> อันนี้คือ Star Wars มากเลยนะ <laughs> แฟนตาซีสุดๆไปเลย เอาชุมลองนึกภาพแรชฟอร์ดใส่ชุดลิเวอร์พูลดูเด เฮ้ยสนุกนะ แบบสุดๆไปเลยอ่ะนะเหมือนเอาแบทแมนมาร่วมทีมอเวนเจอร์อ่ะ <laughs> มันเป็นไอเดียนะครับ มันเป็นจินตนาการก็ว่าได้นะคนเราต้องมีจินตนาการบ้างไม่งั้นชีวิตน่าเบื่อถูกไหม <laughs> ลองนึกภาพแรชฟอร์ด มาอยู่ลิเวอร์พูลนะไอ้เรื่องเนี้ย เขาบอกว่ามันเป็นความคิดที่ทีมงานฝ่ายซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลเนี่ยเสนอขึ้นมาในที่ประชุมนะ แล้วร่วมมาเข้าหูนักข่าวนะครับก็เลยโอเคเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะครับมีการพูดถึงกันเยอะเหมือนกันนะครับ แรชฟอร์ดมาลิเวอร์พูลเนี่ย <laughs> อาจจะแค่ขำๆใช่ไหมเขาประชุมกันอยู่เนี่ยก็เสนอชื่อมาเอ้ยเอาแรชฟอร์ดไหม อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อาจจะฮาๆอะไรประมาณนี้นะอาจจะไม่ได้จริงจังไม่ได้ซีเรียสไม่มีการติดต่อ ไม่มีอะไรคืบหน้าไปกว่านั้นนะครับโดยชมครับเป็นแค่ไอเดียนะซึ่งทุกคนก็รู้อยู่ว่ามันคงจะเป็นไปไม่ได้ <laughs> โอเคแรชฟอร์ดเก่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตุลาคมนี้เขาจะอายุ 28 ปีนะครับอายุเยอะไปนิดนึงนะครับแล้วที่สำคัญคือค่าเหนื่อยแพงไง รับสัปดาห์หนึ่งร่วมๆ 300,000 กว่าปอนด์นะ แล้วด้วยความที่เป็นคู่ปรับกันระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ยทำให้ดีลนี้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ นะ ก็คงเป็นแค่ไอเดียแผลงๆของทีมงานบางคนนะครับท่านผู้ชมครับนะ คิดสนุกสนุก นะเอามันเลยประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับแต่ ถ้าสมมุติว่านะ what if <laughs> ถ้าสมมุติว่ามันเกิด มาจริง สมมุติมันมาจริง สมมุตินะ เฮ้ย มันเลยนะสนุกเลยแรชฟอร์ดได้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> เล่นฝั่งซ้ายได้ถูกไหม เล่นหน้าเป้าก็ได้นะครับนะเร็ว มีพรสวรรค์นะครับจังหวะสุดท้ายชัวร์กว่านูนเยสนะ ที่เห็นไม่ค่อยวิ่ง อยู่ช่วงหนึ่ง <laughs> ช่วงยุคเอริกทินฮากเนี่ยอาจเป็นเพราะว่าตอนนั้นแมนยูเนี่ยเล่นแบบสวนกลับไง นะบอลไม่ค่อยมานะครับแรชฟอร์ดอาจจะหมดไฟนะครับเล่นแบบเบื่อๆเซ็งๆอะไรเงี้ยแต่พอย้ายไปวิลล่าแบบยืมตัวเนี่ยเฮ้ยวิ่งอย่างกับม้าเลยนะแสดงว่าเขายังมีของอยู่นะได้เลยแรชฟอร์ดเนี่ยนะ <laughs> ถ้าสมมุติว่าไอ้ดีลบ้าบอนี่เป็นจริงขึ้นมานะท่านผู้ชมครับมันจะเป็นการย้ายข้ามทีมโดยตรง ระหว่าง2สโมสรคู่ปรับตลอดกาลแมนยูกับลิเวอร์พูลครั้งแรก ในรอบ 61 ปีนะครับ นะครั้งแรกในรอบ 61 ปีเลยนะ <laughs> หลังสุดที่เกิดขึ้นก็คือปี 1964 ฟิลคริสนอลนะครับย้ายจากแมนยูไปลิเวอร์พูล หลังจากนั้นไม่มีอีกเลยนะครับที่ข้ามทีมโดยตรงนะอย่างมากก็แค่ย้ายไปอยู่ทีมอื่นก่อน แล้วค่อยมาเล่นในทีมคู่ปรับที่หลังเหมือนกรณีพอลอินส์กับไมเคิลโอเว่นนะ เห็นไหมว่าถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ย มันจะฮือฮาขนาดไหนนะครับ มันจะ Star Wars มาก <laughs> แต่คงไม่เกิดหรอกแค่คิดเล่นๆมันๆเท่านั้นแหละนะครับนะ <laughs> มาคัสแรชฟอร์ดมาลิเวอร์พูล <laughs> โอเค รอดูกันต่อนะครับว่ากองหน้าคนใหม่ตัวจริงของลิเวอร์พูลจะเป็นใครกันแน่นะครับ ในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตอนนี้เพิ่งจะได้มาทิอุสคุนญ่าเป็นตัวใหม่แน่ๆคนเดียวนะครับไบรอันเอมเบอร์โมเนี่ย แมนยูพยายามซื้อจากเบรนท์ฟอร์ดแต่ว่าดีลมันชะงักอยู่นะครับเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดขึ้นราคา ตอนแรกผีคิดว่า65ล้านปอนด์นี่ก็น่าจะได้นะครับน่าจะ here we go อะไรประมาณนี้นะครับแต่ปรากฏเบรนท์ฟอร์ดขึ้นค่าตัวนะครับ เอมเบอร์โมตอนนี้ ค่าตัว70ล้านปอนด์ ผีนี่คืออึ้งเลยนะครับนะผีอึ้งอ่ะ บอกเฮ้ยเอาไงดีนะจะไปต่อหรือว่าจะเปลี่ยนเป้าดีนะครับ ถ้าไปต่อเนี่ยแมนยูคงต้องขายตัวเก่าเอาเงินมาหมุนนะครับแต่ปัญหาก็คือยังขายใครไม่ได้นะก็นี่ไงแรชฟอร์ดมาลิเวอร์พูลเนี่ย <laughs> ยังขายใครไม่ได้นะ แฟนผีต้องอดใจรอหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าทางเบรนท์ฟอร์ดก็รู้ว่าเอมเบอร์โมคงไม่อยู่หรอกนะครับ เขาหาตัวแทนไปแล้วนะครับเตรียมจะซื้อโอมารีฮัตชินสันปีกอิปสวิชมาแทนนะครับตอนนี้ ต่อรองกันอยู่ เชลซี ได้กองหน้าใหม่ 2 คนนะครับเลียมดีแลบกับชอเปโดรนะครับ แต่ยังไม่พอนะ เชลซีอยากได้มอร์แกนโรเจอร์สของแอสตันวิลล่าเพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับ โรเจอร์สอายุ 22 แต่ว่าเก่งเลยนะครับตัวนี้นะ ขึ้นทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปแล้วนะครับ ไม่ใช่กองหน้าแท้ๆ แต่ว่าเป็นพวก playmaker จ่ายด้วยยิงด้วยนะครับนะเป็นเจ้าของท่าหนาวคนแรก ก่อนที่โคพาเมอร์จะยืมมาใช้นะครับนะถ้ามาอยู่เชลซีด้วยกันนี่คงหนาวไปกันใหญ่เลยนะครับ โคพาเมอร์กับมอร์แกนโรเจอร์สเขาเป็นเพื่อนกันนะครับท่านผู้ชมครับ เคยเล่นด้วยกันใน academy ของแมนซิตี้นะ โคก็ยอมรับว่า เอาท่าหนาวมาจากมอร์แกนโรเจอร์สนี่แหละนะครับโรเจอร์สมันก็ให้นะครับ บอกเอ้ยโคเองเก่งเองก็ใช้ไปอะไรประมาณนี้เขาไม่ถือกันนะครับ หยิบยืมกันได้นะครับไอ้ท่าหนาวเนี่ยจริงๆท่าหนาวนี่มันใช้กันเพียบเลย นักบาส NBA นักเบสบอลที่อเมริกาก็ใช้เหมือนกันนะครับ หนาวกันใหญ่นะครับตอนนี้เนี่ยนะ มอร์แกนโรเจอร์ส ฤดูกาลที่แล้วนะครับ ยิง 14 ประตู 15 แอสซิสต์ให้แอสตันวิลล่าเชลซีอาจจะขายนิโคลัสแจ็กสันหมุนเงินมาซื้อนะครับ แต่ค่าตัวไม่เบาแน่นอนนะครับ มอร์แกนโรเจอร์สเนี่ย ถ้าวิลล่ายอมขายนะ มันก็ต้อง 80 ล้านปอนด์ up นะครับ อายุยังน้อยไง แล้วก็เก่งด้วยนะครับนะเราดูกันไปนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok พรุ่งนี้คุยต่อเหมือนเดิมครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ